ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลถ่ายอยู่ไหมเอ่ย เดี๋ยวขอเช็คก่อนนึงนะ เดี๋ยวเรื่องมาสิถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ โอ้ โอเคครับ ขอพนมมือสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านหน่อยนะครับ วันนี้มาสอนสร้างฟาร์มเหล็กนะครับผม ขั้นแรกนะครับ 7 คูณ 7ขุดไป 1 2 3 4 5 6 เกินอีกโอ้ย ขุดไว้กัน คือ ขุดปุ๊บใช่ไหม พอเราขุดได้7ปุ๊บ เราขุดไปตรงนี้6บล็อก ใช่6บล็อกเพราะว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้เราขุดไปแล้วไง ถ้าเราไปดูขี้เกียจนับ 1 2 3 4 5 6ไปอีก ไปอีก ช่างเถอะ เอาเป็นว่า7 คูณ 7นะครับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าดูแบบนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะ โอเคแป๊บนึง มันจะมืดอีกแล้ว ชีวิตจริงแล้วก็ในเกมเลยนะครับผมเป็นขอปรับแป๊บนึง มันก็ค้างดีเหลือเกิน เดี๋ยวเราก็ ยังไม่ได้อีกแต่ละกันนะมึง โอเคแป๊บนึงครับเครื่องแหลกนิดนึง เอาที่นอนมานะครับชั้นล่างสุดที่นอนมาสีอะไรก็ได้ผมขอใช้เป็นสีดำแล้วกันผมชอบ อย่างเงี้ย วางไว้ปึ๊บอย่างเงี้ย อย่างนี้ ถูกไหม ดูก่อน ถูกให้ตรงนี้มันเหลือ1บล็อกนะครับ ใช่ปะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้เหมือนกัน เงี้ย เงี้ยนี่ผมไม่ได้คิดเองนะครับผมไปดูจากวิวซ่ามาอีกทีนึง วิวซ่าคุณชาแนล หลายๆคนต้องรู้จัก ถูกไหมเอ่ย ผมทิ้งเครดิตไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ทิ้งแล้วกัน ฝืนตัวเองนะครับ เรียบร้อย เห็นไหม 4 4 4 8 มายังไงก็ได้20มั้ง 8 8 9 10 11 2 3โอ้ผิดเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง 8ใช่ไหม 9 10 11 12 3 4 5 6 7 18 9 20ให้ได้อย่างเงี้ย ต่อขึ้นมาอีก เดี๋ยวนะยังไม่ลองทำ 1 2 2บล็อก ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ เอาเผื่อทุบอีกก็ โอเค แล้วก็ปูพื้นนะฮะ ให้เต็มเลยนะ โอเค เนื่องจากตอนนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่ปูพื้นผมจะขอตัดคลิปนะครับผม โอเคนะ ขออนุญาตเลื่อนลง ปรับ โอเค แป๊บนึงนะ ขอดูก่อนว่ามันถ่ายต่อยัง โอเค ถ่ายต่อละ เราเอาบล็อกอาชีพอะไรก็ได้มาวางนะฮะ โอเค ผมจะใช้เป็น อะไรดี ที่วิวซ่าใช้แล้วกันนะ อันนี้ วางก็ได้ให้มันได้20อ่ะ ผมจะวางที่พี่แกวางเป๊ะๆเลยนะ เอาง่ายๆคือกรอบทั้งแท่นอ่ะ วาง โอเค ผมที่เครดิตได้เป็นขออภัย นะครับ ผมไม่ค่อยทำอะไรเกี่ยวกันถ้าผมที่เครดิตเป็นเมื่อไหร่ผมจะ เดี๋ยวมาทิ้งเครดิตให้นะครับ เดี๋ยวโปรโมทช่องพี่แกให้แล้วกันยูซ่าคุง Channel เป็นเขาทำเล่นเกี่ยวกับ Minecraft นะครับ ไปดูได้สนุกดีครับยูซ่าคุง Channel เดี๋ยวขึ้นรูปให้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ ถ้าตัวผมเองมันตัดต่อแล้วขึ้นรูปให้นะ <laughs> วางไปเลยให้ได้20นี่ ขออนุญาตวางทอดด้วยแล้วกัน เพราะว่าพี่แกก็วางนะ ไงก๊อปเขาอีกแล้วเรา อัจฉริยะ เอาสักหนึ่งอัน แล้วก็ ปึ้ง ก็ NPC มาวางนะ ใครจะรอดด้วยอะไรก็ได้ NPC มัง เอามาวางสัก20ตัวนะ <laughs> ไปหยิบซอมบี้มา ฮาละมึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16แกไม่นับก็15อยู่ ถ้ามาเสื้อเขียวนี่นะ มันไม่ได้ ไม่รู้ทำไม มันเขียดหรือเปล่า เป็นหัวหน้าหมู่บ้านแล้ว ฮะ ปัญหาจริงพวกแก 15 16 7 18 9 20ยังไม่ถึงคราวคอเอง เข้าใจปะ มันเกิดแล้ว น่าเสียดาย เห็นอะไรเขียวๆ เหมือนเห็นอะไรเขียวๆ เฮ้ยปล่อยให้แกรอดไปแล้วกัน <sighs> ใช่ครับปูพื้น เช่นเคยมันไม่มีอะไรมากผมขอตัดเลยแล้วกัน สักแป๊บหนึ่งครับ เหลือ ถ่ายต่อยัง ได้ยิน โอเคถ่าย ปูพื้นเสร็จนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ ให้เราเลือกจุดข้ามมาจุดหนึ่ง อุ้ยแหลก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  แล้วจุด อีกแล้วอีกแล้วมันเป็นเนี้ยมือ เขาถือดาบไว้แล้วกันมันไม่ทุบนู่นทุบนี่นะครับ เห็นไหมเกิดละ ตี อยากจะฟาร์ม Netherite ได้อะ โอเคขุดตรงกลางนะ สองอันอย่างนี้แล้วก็เน่ เกือบจริงๆ ต่อไปอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีอันนี้นะครับ ขอใช้อัน นี้แล้วกันเลย สวยดิ ต่อไปก็ ป้ายป้าย มาสักอันหนึ่ง ต่อไปก็สลับนะครับ ปึ๊บ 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 ลาวา ปึ๊บ ปึ๊บ นี้ โอเคอย่าลืมไปติดตามช่องวิวซ่าคุง Channel นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ วางงี้โอเค ปึ๊บโอเค ปึ๊บ คราวนี้ ผมไม่รู้ใช้ป้ายได้หรือเปล่านะ ใครลองไปใช้ก็เชิญเลยฮะ มันก็รอดผ่านได้เหมือนกันนั่นแหละครับ โอ้แหลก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 โอ้ แหลกจังเลย ตรงนี้ใช้สแลบนะครับ มันจะมืดอีกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เดา ผมก็แค่ไปดูแวบๆมานะครับ แกสอนผมก็เอามาทำนะครับ โอเคเดี๋ยวไปติดตามช่องแกนะ โอเคเปิด นี่โอเค ทิ้งเครดิตบินเดี๋ยวทิ้งให้ เอาเครดิตไว้ให้ถ้าทำเป็นนะถ้ายินเสียงรถกับข้าวอะไรก็ ขออภัยนะครับหรืออาจจะไม่ใช่รถกับข้าวก็ได้อาจจะรู้ เสียงอยู่วัดอะหรือเปล่าวันนี้ออกพรรษาไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันออกพรรษา วันที่20ใกล้ออกพรรษาละ โอเค ปึ๊บ อีกแล้วมือเป็นอีกแล้ว เปิงถือดาบไว้แล้วกันเลย จะได้ไม่เผลอ อ๋อนึกว่าเราต้องมาตรงไหน ไม่ใช่แก ไม่ใช่แก โอ้ย นอนแล้วนี่ โอ้ยเสียงจิ้งหรีดนู่นนี่มันก็เยอะจังเลย หรือวางไปเกิน ทำนองนี้นะครับ แล้วก็ผมแนะนำให้อันนี้วางงี้ด้วยตอนนี้ด้วยแนะนำ อีกแล้ว <sighs> มันเอาอีกแล้ว ทุกมันชอบมากวน ปึ้ง ปึ้ง นี่ อย่างเงี้ย โอเคได้เป็นค่ากันแล้ว แต่ยังไม่เสร็จนะใจเย็น ยังไม่เสร็จนะทุกคนใจเย็น เดี๋ยวผมไม่ต้องรีบใจเย็นละ ไม่ใช่ผมไม่ต้อง เดี๋ยวแกออกมาได้ไง เดี๋ยวต้องรีบวางน้ำนะฮะ โอ้ยเกะกะ แป๊บนึง เริ่มแหลกแล้วอาการแหลกกำเริบแล้วฮะโทรศัพท์ มาเนี่ย เปิดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ปาบ โอเคแค่นี้ แค่นี้นะกับดักโกเลม ฟาร์มดิมันจะกับดัก เห็นไหม ข่าวอยู่ในกล่อง โอเค ดอกป๊อปปี้แล้วก็เอาไปทำปุ๋ยได้นะฮะ ประโยชน์เยอะจริงๆโกเลม โอเค ขอบคุณที่ดูนะครับ แค่นี้แหละ เอาตรง คลิปมีแค่นี้แหละ ใครชอบก็ กดไลค์กดติดตามแค่นั้นแหละไม่เอาอะไรมากผม กดไลค์กดติดตามพอ ไม่ได้กดแชร์นะครับไม่แต่คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับนี่ครับฟาร์มเลยครับ โทรศัพท์กระตุกขออภัย ชาวบ้านมันเยอะ ข้างล่างอ่ะไม่รู้ว่าเยอะตรงไหนมั้ย โอเคแค่นี้นะครับ พอแกหรือเปล่า เอ๊ะทำไมมันไม่เกิดฮะ โอเค ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ โอเคเนี่ยแหละ บ๊ายบายครับ เกมผมมันค่อนข้างจะค้างบ่อยนิดนึง แล้วก็ บ๊ายบายของจริงละบาย